โอ้ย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 แม่นบ่ปะท่านอนาคอนดาเด้ สวัสดียามมื้อแลงครับผม มื้อนี้มาหาเลาะพี่น้อง มันสิหมานบ่ล่ะ วางไว้นี่ซะก่อน ไป เบิ่งรอบซะก่อนพี่น้องข้ามหมาน เป็นอาทิตย์แล้ว ลอบลุงมาตั้งแต่ โอ้เมื่อไว้ให้เพิ่นก่อน ลุ้นไปนำกันพี่น้อง ข้ามหมาน หลายมื้อเลย กูมือให้เพิ่นน้ำมือเขินหนีปลาหมดล่ะ นี่นะฮะฮะ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่นบ่ปะท่าน น้ำเขินหนีปลาหมดแล้วอุ้ย คือดิ้นดึดๆ โอ้ย บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ แม่นหยังล่ะ เรียกว่าอนาคอนดาเด้ อื้อหยังล่ะเล่นยานนี่เด้อเว้ย รุ่นโอ้โหโถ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  เอาสองโอ้ปลาดุก ปลาดุกกับปลาดินว้าย โอ้ใส่เป็นอาทิตย์ โอ้เกือบบ่มาเอาตัวนี้ โอ้ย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 น่า หมานอยู่ตัวสันนี่ โอ้ยกำลังว่าสิกู้โอ้ยของยังล่ะ โอ้ยบ่กู้ดอกสิใส่ถิ่มไว้คือเก่าซั่น นั่น หั่น วัดเท่า โอ้ย ใส่ไว้นี่เป็นอาทิตย์เลยพี่น้อง เดี๋ยวใหญ่ฟังไปใส่พูน เงาใหม่พูน ใส่ฟังนี่เป็นอาทิตย์แล้วหัวกะเขา ใหญ่บ่เนาะ สองตัวพี่น้องสองตัวไปไปครับไปครับฟัง ไปเอาปลาใส่กระสังซะก่อน โอ้หมานอยู่หมานอยู่ ต้องใส่ถิ่มไว้จังสิบ่ ใส่ถิ่มไว้หลายๆมื้อจังสิบ่ หมานบ่ แล้วแรงพอดีเดี๋ยวสิไปใส่ไว้อีกจักอาทิตย์หนึงจังสิมายามพี่น้องนี่ กับปลาดุก มันหมานง่ายๆภาษานายฮ้อยพี่น้อง